สวัสดีครับ ศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 นะครับ วันสุดสัปดาห์ อัปเดตอากาศและเส้นทางฝนกันเช่นเคยครับพี่น้อง จากภาพที่ทุกท่านเห็นนะฮะ ที่เห็นเป็นรูปภาพนะครับ เป็นข้อมูลล่าสุดจาก NOAA นะฮะ ของ The North American Multi Model Ensemble นะฮะ หรือตัวอักษรย่อก็คือ NMME นั่นเอง เป็นระบบการคาดการณ์ตามฤดูที่รวมข้อมูลแบบจำลองสภาพอากาศจากคอมพิวเตอร์ฮะหรือเป็นการรวบรวมข้อมูลจากโมเดลต่างๆนะฮะหลายๆโมเดลหลายๆที่นะฮะเข้าด้วยกันให้เหลือชุดเดียวนะฮะ ซึ่งน่าจะทำให้สามารถคาดการณ์โดยรวมได้ดีกว่าข้อมูลโมเดลเดียวโดดๆนะฮะนั่นก็คือที่มาที่ไปของข้อมูลนี้นะฮะแสดงการคาดการณ์การยกตัวของกระแสอากาศเฉลี่ย 3 เดือนนั่นก็คือเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน ซึ่งจะเป็นช่วงที่เอลนิโญที่คาดหมายกันว่าเอลนิโญนั้นจะเริ่มมีกำลังแรงขั้นสูงสุดนะครับ ในปี ที่พี่น้องเห็นอยู่นั้นมันเป็นของปี 2558 ฮะทำไมถึงเป็น 2558 ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นปีนี้ก็เป็นปีที่เกิดปรากฏการณ์เอลนิโญครั้งใหญ่ขึ้นล่าสุดทั่วโลกนะฮะ เมื่อปีนั้นอีกทั้งสำนักพยากรณ์ต่างๆนะฮะเขาก็คาดหมายตั้งแต่ต้นปีแล้วนะฮะไปในแนวทางเดียวกันว่าปีนี้นะฮะปี 2566 เนี่ย ก็จะมีลักษณะสภาวะอากาศคล้ายๆ หรือใกล้เคียงกับปี 2558 นะฮะรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะฮะโดยสีของพื้นโมเดลนั้นนะฮะที่พี่น้องเห็นแสดงถึงปริมาณฝนนะฮะที่จะเกิดที่คาดหมายว่าจะเกิดขึ้นในประเทศหรือทวีปต่างๆทั่วโลกเลยนะฮะสีน้ำตาลที่ออกสีน้ำตาลดำๆนั่นมันก็คือน้อยกว่าปกตินะฮะฝนมันก็จะไม่ค่อยตก สีขาวนั่นก็คือใกล้เคียงปกติหรือก็ฝนตกปกติในรอบคาบ 30 ปีที่เรามีค่าวัดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สีเขียวนั้นก็ยังคงมีฝนมากกว่าค่าปกตินะฮะเฉลี่ย 3 เดือนก็คือเดือนกรกฎาคมนะฮะในเดือนหน้าจนถึงเดือนกันยายน โดยในพื้นที่เอเชียอาคเนย์และพี่น้องดูนะฮะหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ประเทศไทยของเราตั้งอยู่นั้นนะ เราก็จะเห็นว่า พี่น้องจะเห็นว่าประเทศที่จะได้รับผลกระทบจากเอลนิโญโดยตรงนะซึ่งผมบอกไปหลายเที่ยวนั้นก็คือประเทศอินโดนีเซียนะพี่น้องเห็นไหมครับ นะฮะปี 2558 นั้นมีฝนน้อยมากเลยฮะน้อยกว่าปกติแล้งมีไฟป่าด้วยกว่าปกติถึง70%ขึ้นไปเลยทีเดียวในปีนั้นครับ โดยในปีนั้นสำหรับประเทศไทยของเรานั้นซึ่ง ย้ำอีกครั้งนะฮะเราได้รับผลกระทบทางอ้อมนะครับของเอลนิโญหรือลานีญาเนี่ยนะครับพี่น้องเราไม่ได้โดยตรงนะฮะซึ่งในปี 2558 นั้นจะเห็นว่าเกือบทุกภาคนะฮะของประเทศไทยมีปริมาณฝนน้อยกว่าปกติเลยเห็นไหมครับแต่ก็ยังมีสีขาวนะเห็นไหมครับพี่น้องใกล้เคียงปกติหรือตกตามปกติก็คือภาคเหนือนะภาคอีสานล่างแล้วก็ชายแดนด้านตะวันตกที่ มีฝนปกติไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะฮะซึ่งชายแดนด้านตะวันตกนี่ก็เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันมีกระแสอากาศทางด้านอ่าวเบงกอลเข้ามาช่วยเหมือนปีนี้ของเรานะฮะ โดยในภาพถัดไปนี้นะฮะเป็นผลพยากรณ์ล่าสุดเลยนะฮะของ NMME นะฮะปี 2566 ปีนี้ทุกท่านก็จะเห็นว่าประเทศอินโดนีเซียนะฮะก็ยังคงถูกระบุว่าจะแล้งกว่าปกติถึง50%ซึ่งน้อยนะฮะน้อยกว่าปี 2558 นะครับ แล้วก็มาดูพื้นที่ประเทศไทยนะของเรานะฮะโมเดลระบุว่าในปีนี้นะฮะค่าฝนเฉลี่ยนะฮะตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงกันยายนยังคงปกติเลยนะครับพี่น้องในภาคเหนืออีสานกลาง โดยอีสานล่างตะวันออกและภาคใต้นั้นกลับมีฝนมากกว่าค่าปกติด้วยซ้ำนะฮะในช่วงเอลนิโญกำลังขยายตัวโตขึ้นนะฮะ ก็ทั้งหมดนี้ก็เอาข้อมูลมาฝากนะฮะเอาข้อมูลล่าสุดมาฝากให้พี่น้องดูกันนะครับกลับไปดูสภาวะอากาศในวันนี้กันจากภาพลมมรสุมเซาเวสหรือลมตะวันตกเฉียงใต้นะวันนี้ยังคงพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงถึงแรงเลยทีเดียวนะเข้าปกคลุมภาคกลางตะวันออกภาคใต้และพัดด้วยกำลังปานกลางปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานซึ่งวันนี้นะฮะเห็นด้านบนไหมครับก็ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบนของไทยเราอยู่พาดตรงภาคเหนือ แต่ก็จะขยับห่างออกไปนะฮะจืดจางเข้าไปเรื่อยๆนะจากเมื่อวานนะฮะตามการเคลื่อนของหย่อมนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับดูทรงลมตามลูกศรแล้วเป็นไงครับพี่น้องแนวลมแม้มี speed แรงดีแต่ส่วนใหญ่พัดขนานกดลงนะฮะไม่ได้ยกรางยกล่องหรือยก trough ขึ้นไปเหตุเพราะว่ามันเริ่มถูกดูดดึงไปทางด้านขวามากขึ้นนะฮะเข้าไปหาพายุไต้ฝุ่นที่ชื่อว่ากูโชนนะฮะทางทะเลแปซิฟิกที่กำลังฮอตนั่นเองพี่น้องไม่ต้องไปกังวลนะฮะไอ้ไต้ฝุ่นตัวนั้นนะฮะมันไม่มีผลกระทบกับบ้านเราหรอกครับอย่างมากก็ดึงลมมาสู่บ้านเรานะฮะเป๋ไปเป๋มานั่นแหละครับทรงลมแบบนี้ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับทำให้การยกตัวของฝนก็ยังไม่ค่อยดีนะครับไม่ได้ยกขึ้นไปแบบนั้นพูดง่ายๆก็เหมือนที่ผมพาดหัวข้อไว้แหละครับแรงดีแต่ไม่มีน้ำยาแล้วครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่แนวสีไข่ไก่เนี่ยเห็นไหมครับกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมก็มักจะออกทรงไหนครับพี่น้องบรรยากาศทั่วไปก็คือครึ้มนะแล้วก็ลมพัดตึมเป็นระยะระยะ ลมแรงนะฮะเมฆชั้นต่ำก็จะลอยข้ามหัวไปมาอย่างว่องไวบางทีบางพื้นที่อาจจะแถมไว้ด้วยน้ำฝนเพียงเล็กน้อยเป็นรอยดินลายนะฮะในขณะที่ทางภาคใต้ก็เช่นกันนะฮะแม้ลมมรสุมทั้งทรงดีแล้วก็แรงดีด้วยนะครับแต่ฝนก็จะลดลงนะฮะ ลดลงตกได้น้อยเป็นเล็กน้อยขึ้นไปเท่านั้นนะฮะเพราะที่มาของสายลมมันก็คือก็ต้องผสมเย็นแห้งซึ่งพัดออกจากริมความกดอากาศสูงจากด้านล่างขึ้นมาด้วยนั่นเองนะฮะจากที่ภาพที่เปลี่ยนมาเนี่ยครับ และผมว่านะลมมรสุมที่พัดเข้าทาง ภาคใต้เนี่ยผมว่ามันก็ผสมเข้าไปทางตอนบนของประเทศไทยด้วยแหละครับพี่น้องที่เล่ามานะครับน่าจะผสมลมเย็นแห้งเข้าไปด้วยเหมือนกันนะฝนนั้นส่วนใหญ่ก็จะเล็กน้อยถึงครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับพี่น้องลองสังเกตเอาฮะมีฝนปานกลางขึ้นไปน้อยมากต่อไปนี้ครับมันไม่รู้เป็นสัญญาณของความอะไรความแล้งหรือเปล่านะโดยภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานนะอย่างกระแสลมบนในบรรยากาศชั้นกลางวันนี้เหมือนเดิมไม่มีเพิ่มเติมอะไรเลยครับเห็นไหมนะพี่น้องทางตอนบนพัดด้วยกำลังอ่อนเกือบทั้งพื้นที่ฮะจากสปีดสีสปีดลมออกฟ้าสีน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นการขับเคลื่อนบัญชาการเมฆฝนก็จะอยู่ที่ลมมรสุมระดับล่างเป็นหลักนะฮะ ในขณะที่ภาคตะวันออกฮะลมบนยังคงพัดปกคลุมไปในทิศทางเดียวกันกับลมมรสุมล่างซึ่งกำลังแรงนะดังนั้นพื้นที่ชายฝั่งภาคตะวันออกฮะน่าจะเป็นพื้นที่เดียวนะฮะที่ฝนจะยกตัวได้ดี สูงกว่าเขาฮะอย่างต่อเนื่องต่อไปโดยตั้งแต่เช้าวันนี้นะไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่10มิถุนายนเนี่ยครับภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้40%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะฮะลำปางพะเยาน่านอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานี ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองได้20%-30%ของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้30%ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ตกได้ ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตในขณะที่สป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนอง40%-60%ของพื้นที่ตกได้ในทุกแขวงนะครับคลื่นลมในทะเลวันนี้อ่าวไทยคลื่นสูง2เมตรนะโดยเฉพาะแนวแถวภาคตะวันออกโดยที่อันดามันคลื่นสูง 2-4 เมตรสวัสดีครับ